สวัสดีครับ อยู่ต้องคิวแสนดีครับ ตอนนี้มันมาดูรถอัดฟาง นี่ครับไต่บัลลังก์แล้วครับ บัลลังก์ไต่แล้ว คอรถอัดฟางก็ไต่แล้วครับ แจ๋วเลยครับ ครับ ครับ โซ่คอยังไม่ใส่ครับ โซ่คอยังไม่ใส่ ไต่บัลลังก์ไต่เบาะ ไต่คอนะครับ โซ่คอไต่หลังครับ นี่ครับ นี่ครับโซ่คอ โคตรใหญ่ครับโซ่คอ คอตาสีขาวครับ คอรถอัดฟางตาสีขาว อันนี้เอาของรถเกี่ยวมาใส่ครับบัลลังก์เอาของรถเกี่ยวมาใส่ เจ๋วเจ๋วเลยครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยท่านผู้ชม ผมไม่ว่างครับ แม่ลงคลิปให้ทุกคนดูเลย นี่ครับ ยกไตวันไหนก็รอรับชมครับ ไต่โซ่ไต่โซ่ โซ่คอ หมุนได้ครับ หมุนได้ หมุนได้ครับ หมุนได้ธรรมดาครับ ตรงนี้แม่ไต่น็อตครับ แม่ไต่น็อต ไต่ที่หลังครับน็อต สวยงามมากเลยครับ เก็บสีได้เงียบมากเลยครับ ได้เนียนมากเลยครับ เดี๋ยวดูตรงล่างเราอัดฟางดิ ถ้ามีอะไรให้ดูมั่ง นี่ที่วางคอครับ แง้วขึ้นทำอะไรแง้ว โนขึ้นไปแล้วครับ ไต่ลูกปืนครับ ตรงนี้ไต่ลูกปืนละ ไต่ลูกปืนเรียบร้อยแล้วครับ โซ่คอก็ไต่แล้วครับ ตั้งบนโซ่คอไต่แล้ว ที่หมุนของเครื่องรถอัดฟางก็ไต่แล้วครับ เครื่องนีโน่ครับนีโน่ 8C โอ้สวยงามมากเลยครับ เก็บทรงไม่อยู่จริงๆครับ เก็บทรงไม่อยู่ทำไมทำไมทำไม ทำไมอย่างนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มครับ ปั๊ม นี่ครับ ตามที่ใส่ฟางครับ อากาศร้อนครับทุกคน นี่ครับ ตรงนี้ตามที่ใส่ฟาง เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ อีกไม่กี่วัน 5 วันก็เสร็จแล้วครับ 5 วันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว 5 วันก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้ก็ตามที่นั่งครับ ตามที่นั่ง เจียวเจียวใช้ได้ ด้านล่างก็เชื่อมเนียบมากเลยครับ ตาสีปั๊มนะครับ นี่ตาสีปั๊มแล้ว เป็นสีเหลืองครับ สีเหลือง สีเหลืองแรงฤทธิ์ ปลาลมก็ใส่แล้วปลาลม รถเกี่ยวไม่คืบหน้าไปไหนครับ รถเกี่ยว เดี๋ยวตำเสร็จก็จะอัดให้ท่านผู้ชมดูครับ ว่ารถอัดฟางนะคล่องแค่ไหนครับ จะสุดจัดประหลัดบอกแค่ไหนก็รอรับชมครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จครับ ทำได้เยอะแล้วครับ ทำเสร็จก็จะลองให้ท่าน FC ดูครับ ว่าจะติดใจ FC หรือเปล่า คอยรับชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับ นี่ครับ แจ๋วเลยครับ คอนโทรลก็ยังไม่ไต่ครับ คอนโทรลยังไม่ไต่ เอาไว้ไต่ที่หลังครับ นี่เบาะบัลลังก์ ลูกปืน ลูกปืน เนียบเลย แจ๋วเลยครับ คอยดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลา FC ไปก่อนครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้คิวแสนดีด้วยครับ คลิปหน้าจะมีคลิปอะไร เดี๋ยวผมมาลงคลิปให้ทุกคนดูครับ สวัสดีครับ